คลื่นมหาชนหลั่งไหลกันมาให้กำลังใจ
ท่ามกลางสายฝน
กับคนที่ใช่ หมายเลข1 กริณพล ไชยยาพิบูล ผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเมืองแม่เหียะ ภายใต้สโลแกน เมืองแม่เหียะต้องโปร่งใส ไร้คอร์รัปชัน
แม่เหียยุคใหม่ไร้คอร์รัปชัน ทำงานกันทันทีไม่มีปัญหา เปลี่ยนเพื่อพรุ่งนี้ที่ดีกว่า กริณพลมาอาสารับใช้ ให้แม่เหียได้ไปต่อ ไม่รีรอหยุดชะงักใดใด มาช่วยกัน save แม่เหียเอาไว้ โปร่งใสไร้คอร์รัปชัน กริณพล ไชยยาพิบูล มาให้คุณเปลี่ยนพรุ่งนี้ดีกว่า กริณพลเบอร์ 1อาสา มากับลุงเพื่อแม่เหีย พร้อมนำทำจริงและเปลี่ยนแปลง พร้อมชี้แจงให้เข้าใจทุกคน เข้าลึกถึง
มาเป็นผู้ช่วยหาเสียงเบอร์ 1ครับ
หายใจ สัตย์ซื่อและมือสะอาด ปราศจากคำคอรหา
มาได้เลย
คนยุคใหม่ โปร่งใสไร้คอร์รัปชัน
พร้อมไหมครับพร้อมส่งกริณพลไปเป็นนายกแห่งความเปลี่ยนแปลงไหมครับพวกเรา ถ้าผมให้พัฒนาเมืองแม่เหียผมจะยืนข้างเคียงข้างพี่พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้เหมือนกันครับ ขอโอกาส
โปรดช่วยกันเปลี่ยนผันและเปลี่ยนแปลง แสดงพลังและรวมใจ สร้างแม่เหียเป็นเมืองที่โปร่งใส เพื่อวันใหม่ของเราทุกคน
คนเก่งๆกลับมาบริหารเทศบาลของเรากลับมาบริหารพื้นที่ของเราที่เราจะช่วยกันเปลี่ยนแปลงเป็นโมงยามแห่งการเปลี่ยนแปลง
คนเลือกกริณพล ไชยยาพิบูล กริณพล ไชยยาพิบูล มาให้คุณเปลี่ยนพรุ่งนี้
ครับผมไม่มีอะไรมากผมกับท่านนายกคนนี้ ฝากหนี้บุญคุณครั้งนี้ไว้กับพ่อแม่พี่น้องขออนุญาตกราบพ่อแม่พี่น้องตรงนี้ครับ
ครับพ่อแม่พี่น้องครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้ที่ท่านมานะครับ รับฟังนโยบายดีๆจากเรา ได้ยกให้กับกริณพล ไชยยาพิบูล
พร้อมนำทำจริงและเปลี่ยนแปลงพร้อม
น้อง เข้ามาแม้ฟ้าฝนจะตกนะครับ ทุกคนมีความตั้งใจมาเพื่อ
10 เดือน 11 อย่าลืมนะครับพ่อแม่พี่น้อง และกริณพล ไชยยาพิบูลจะสัญญาว่าจะทำเพื่อพี่น้องอีก 4 ปีข้างหน้า ขอให้ทุกท่านนะครับ พร้อมกับทีมงานทุกท่านลุกขึ้นยืนของเราในอีก 4 ปีข้างหน้า พร้อมไม่พร้อม พร้อมไม่พร้อม เลือกเบอร์
ปราศจากคำครหาใดๆกลุ่ม